เรามาต่อกันใน อี พี สองเลยนะ เมื่อกี้พอดีเพื่อนโทรมา ไป เริ่ม อันนี้ก็เอาไม่ได้หรอ นี่ไงถอยหลัง ไม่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 จะแพ้อีกอะอ๋อตรงนี้มีใช่ไหม ถ้าตรงนี้มีก็ ไม่ต้องบอก ที่พี่รู้แล้วไอ้น้อง ไปกันต่อ โอเคกลับ เราต้องกลับไปเอา ลูกกลมๆนั่น อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มาทีละครั้งไอ้น้อง นี่ก็จะไปแล้วเราก็กลับไป เราเข้าไปกันต่อ ตีซะ ช้าจริงๆ ในเกมนี้เป็นสองพี่น้องแบบผู้หญิงกับผู้ชาย ที่ไหนได้เป็นผู้ชายกับผู้ชาย นี่ อันนี้คือ อี พี สองนะเราจะ เอาสัก สิบนาทีต่อ อี พี แล้วกัน แต่ผมคิดว่าเกมนะ น่าจะจบไว้ เราก็นั่งเล่นกัน ผมรู้สึกว่าเหมือนจะมี เหมือนผู้ชายผมดำย้ายเข้ามาใหม่ แล้วก็ กำลังย้ายออกไป ทำให้สองคนนั้น ตึกเจ็บใจ คือก็ต้องเลื่อนตลอดนะ เลื่อนให้เนื้อหามันเลื่อนไป ไม่ใช่ว่า เฮ้ยบ้านบ้านต้นไม้เรา ทุกคนเรียกบ้านแบบนี้ว่าอะไรตลก <coughs> พวกผมเรียกว่าห้างนะ ไม่ได้เรียกว่าบ้าน มันคือห้างที่อยู่บนต้นไม้ ไม่ใช่บ้านหรือว่าห้างกับบ้านนี่มัน นั่นแหละ มันมันอยู่ได้เหมือนกัน แต่ว่า ดูรูปทรงมันเหมือนไม่ใช่บ้านอะ อะไรกันครับเนี่ย แต่มา เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กันต่อ เราก็ถอยหลัง นี่ เป็นไง ทุกอย่างมันคือกลไก ยังเล่นเกมปลูกผักยังฟางมาก เราต้องไปตีระฆังก่อน โอเคเราจะถอยหลังแล้ว พักแล้ว เราก็เดินหน้าไป <coughs> เพราะเราตีระฆังติดดอกไม้ตรงนั้นละ เกมนี้ค่อนข้างที่ ไม่ยากนะแค่เดินหน้าถอยหลัง เพราะณตอนนี้หรือเปล่านี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม จะไปอีกหนึ่งพื้นที่ พื้นที่นะ มาดูกันเรื่องราวคืออะไรต่อ โอ้ ไม่มีเรื่องราวหรอ เราต้องฝากเจ้ามันนี่ไป เมื่อฝากไม่ได้เราคงต้อง โดนแย่งไปก่อนนะ ขอบใจเป็นไง ฝากไว้หน่อย เราต้องเดินเพื่อ คิดว่าเราน่าจะต้องถอยหลัง งั้นจุดนี้ก็คงไม่ใช่ ฝาก เราต้องฝากไว้นะ มากันน้องชาย จบแล้วนะ ผมคิดว่า ด่านหนึ่งต่อสองเกาะคิดว่าจะเอาสองเกาะ ต่อหนึ่ง อี พี อ่า ใช่ไหม อันนี้คืออ่างเล่นน้ำนะฮะ จบแล้ว โอ้จะเข้าไม่แหะ เฮ้ยเอาไอติมมาให้กินด้วย จอยซันเล็กน้อย โอเคเราจบ อี พี แล้วนะนี่คือ อี พี ที่สองต่อไปจะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะ อี พี ที่สามอยู่ตรงนี้ นี่เราเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สามตรงนี้